สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการยกระดับหรือการเลื่อนระดับพลังงานของเรา สำคัญยังไงก็คือนะคะ การยกหรือเลื่อนระดับพลังงานจะทำให้ ชีวิตของเราดึงดูดสิ่งดีๆดึงดูดสิ่งที่เราต้องการมาสู่ตัวเราได้ หากเราไม่ยกระดับพลังงานระดับพลังงานอยู่ในระดับที่ ต่ำหรือระดับที่ไม่ดีก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีมาสู่ตัวเรา แต่ถ้าเรายกหรือเลื่อนระดับพลังงาน ก็คือทำความรู้สึกให้เปลี่ยนทำความคิดให้เปลี่ยนและเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเราจะสามารถดึงดูดผู้คนดีๆเงินทองหรือสิ่งดีๆมาสู่ตัวเราได้เพราะฉะนั้นการยกหรือเลื่อนระดับพลังงานจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น สิ่งที่จะทำให้เรายกหรือเลื่อนระดับพลังงานของเราได้ก็คือการฝึกฝนตนเองไม่ว่าจะเป็นการเซลฟ์ทอล์กการฝึกยิ้มการฝึกให้การฝึกเป็นผู้ให้การฝึก ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นและรับสิ่งดีๆจากผู้อื่นอย่างซาบซึ้งใจหรือการมีความกตัญญูเหล่านี้ ล้วนเป็นการยกระดับพลังงานของเราให้สูงขึ้นเมื่อยกระดับพลังงานให้สูงขึ้นเราต้องรักษาระดับพลังงานนั้นได้ก็จะทำให้เราสามารถดึงดูดเงินทองดึงดูดเพื่อนดีๆกัลยาณมิตรดีๆสิ่งดีๆบ้านรถหรืออะไรก็ได้ที่เราอยากจะได้มาสู่ตัวเราและครอบครัวขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านได้ มีการ ฝึกนะคะเพื่อยกระดับพลังงานของเราให้สูงขึ้นและได้ในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ